พ่อคนดีที่หนึ่งเลย นิทานเพื่อส่งต่อความรักจากพ่อถึงลูก ลองมองตาพ่อสิ ถึงลูกหมีตัวอื่นจะหน้าตาเหมือนลูก แต่พ่อมองเข้าไปในตาของลูก พ่อก็รู้แล้วว่าคือลูก นิทานน่ารักที่ทำให้อบอุ่นหัวใจทั้งครอบครัวมาแล้วทั่วโลก สุขใจในวันน้ำท่วม น้ำป่าไหลหลาก สัตว์ทุกตัวต่างลอยคอรอความช่วยเหลือ พ่อช้างโอบอุ้มปกป้องลูก แม้เราจะพรากกัน แต่เราจะกลับมาพบกันด้วยความรักพ่อที่มีต่อลูก โลกที่เราอยู่ บันทึกสำหรับการใช้ชีวิตบนโลกนี้ ที่บันทึกโดยพ่อส่งต่อให้ลูกด้วยความรัก เพื่อให้ลูกได้รู้จักโลกกว้าง และเรียนรู้การใช้ชีวิตอย่างมีความสุข พ่อคนดีที่หนึ่งเลย เรื่องราวน่ารักของพ่อหมีและลูกหมี สายใยผูกพันที่เข้มแข็งและอบอุ่นที่สุดในสายตาของลูก ไม่มีผู้ชายคนไหนจะใจดี แข็งแรง เก่ง และฉลาดไปกว่าพ่ออีกแล้ว ถึงอย่างไรพ่อแม่ก็รักหนู ท้องของพ่อคือเตียงนอนที่เยี่ยมที่สุด ถึงหนูจะนอนหลับปุ๋ยอยู่บนนี้นานแค่ไหน พ่อก็รักหนูจ้ะ นิทานแสนอบอุ่น แสดงถึงความรักและการแสดงออกของพ่อต่อลูกตัวน้อย พ่อจะช่วยให้ลูกอุ่น เมื่อลูกหนาว พ่อจะช่วยให้ลูกอุ่น ด้วยอ้อมกอดและความรักของพ่อ นิทานสายใยรักของพ่อลูก พร้อมเรียนรู้เรื่องราวรอบตัว พ่อเก่งที่สุดเลย ลูกปลาน้อยสีขาวมีเพื่อนมากมาย พวกเขาต่างก็มีคุณพ่อสุดเจ๋ง มิว่าจะแข็งแรงที่สุด หรือว่ายน้ำเร็วที่สุด แต่คุณพ่อของลูกปลาน้อยสีขาวก็เจ๋งมากเหมือนกันนะ สิ่งที่เราสร้าง แผนการสำหรับอนาคตของลูก ที่เราพ่อลูกจะร่วมสร้างด้วยกัน เราจะสร้างอะไรดี พ่อจะสร้างอนาคตให้ลูก และลูกสร้างให้พ่อนะ สร้างนาฬิกาเพื่อรักษาเวลาดีๆของเรา ขนฟูห่วงแม่ไก่ เมื่อแม่ไก่ตัวโปรดของขนฟูมิอยากให้เข้าใกล้ พ่อจึงบอกขนฟูว่า ในบางเวลา บางคนก็ไม่ต้องการให้ใครมารบกวน บางทีพ่อก็นะ บางทีพ่อก็ตลก บางทีพ่อก็ขี้ลืม บางทีพ่อก็ทำอะไรเปิ่นๆ แต่ไม่มีใครจะดีไปกว่าพ่ออีกแล้ว นิทานสิบเล่มที่จะบอกลูกว่า พ่อรักลูกมากเพียงใด หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ